สวัสดียามเช้าอีกคือเก่าครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันเสาร์วันที่ 29 มีนาปี 65พี่น้อง มาเลาะป่าชีหาเห็ดผึ้งแดงแดงน้อยล่ะพี่น้องแดงน้อยแดงซี่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องสิพอได้แกงบ่มื้อนี้ พ้อกันอยู่ป่าซีน้อยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ป่าซีน้อยบริเวณป่าบ้านหนองเม็กล่ะพี่น้อง เดินทางเข้าป่าแต่เช้า มากับยายเกดคนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
รอตามป่าซี่หาเบิงเห็ดผึ้งพี่น้อง หลังจากมีเริ่มมีฝนลงมาแน่ เมื่อวานนี่ห่างหายไปพี่น้องเมื่อวานนี่หยุดพักขึ้นเขา เมื่อก่อนขึ้นเขาเมื่อยหลายเมื่อวานเลยพักพี่น้อง อ้าวมื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้อง รุ่นตอนนี้ยายเกดก็พอแล้วเด้อพี่น้องนะ
<laughs> รุ่นกระมานหมดละเนาะ
เป็นแดงหน่อยแดงชี่พี่น้องนั่น
อ้าวมาเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
นั่น
พุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกยางงามโอ้ยนั่นดอกหนึ่งเนาะ
เออ เอ้ยแต่มันทั้งเป็นขานี่เนาะ เฮ็ดนานี่
มาลุ้นนำกันพี่น้องสิได้แกงบ่มื้อนี้
เออ
ลอยออกย่ามเผลอเนาะ
มันลอยออกย่ามเผลอลอยไปได้ดอกใจเกตขึ้นหอด
<laughs> จอบประจำวะติเอาพอเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
บานเต็มที่หางามอยู่เด้อพี่น้อง
คุณดอกหนึง
ปกติพ่นนี่ออกหลายเนาะ
เอาเริ่มอยู่พี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อุ้ยสี
แต่กระจักสิเกิดหน่อยเกิดหลายเด้อพี่น้องก็ต้องรอลุ้นกันไปยาวๆพอละพี่น้องจนหอดท้ายคลิปพุ่นละ ตอนนี้ยายเกดก็พอเรื่อยอยู่
พอเหลืออยู่หมองเคยเก็บ
รอตามผมที่เคยได้เคยหมานล่ะพี่น้องตามปลาชีหน่อย
ยุมนี่มีสี่ดอก <laughs> แมนบัด
ใช่ละ โอ้นี่
เออ อ่ะ
โมแน่อีกจากนี้ไป 2-3 มื้อ
พี่ ตั้งงามอยู่
คุณบ่ อาจสิหลายบ่จักเพราะว่าเริ่มซุ่มแน่ล่ะพี่น้อง
แมนออกสารพัดเฮ็ดบ่จัก เด้อพี่น้อง
บ่แน่ละซุ่มอีหลีพุ่นล่ะพี่น้องเอา
โอ้ แนมไปเห็นเรื่อยตัว
มันเรื่อยๆอยู่พี่น้องมันเรื่อยๆอยู่
บุ้ย
แดงซี่แดงหน่อย
พอหมานอยู่เนาะ คืออยู่เด้
ต้องคืออยู่
<laughs>
อีกมื้อสองมื้อมีสิทธิ์ได้จะเกตนี่
โอ้ยมีสิทธิ์ละเนาะมึงแน่ดอกพี่น้องเอ้ย
มึงแน่ดอกหน่อยมัน อยู่ใต้ใบตองบ่ทันเห็นมันเนาะ
แม่นงามค่ะ
เอาดอกนี่งามแห้งบาดนี่
โอ้ย
ส่งคืออยู่นะจะเกต
ส่งคือส่งคือ
ส่งสิได้แกงอยู่ โอ้ย ดอกกำลังงามเลยตัวนี้
ดอก ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
ลุ้นนำกันอีกมื้อสองมื้อพี่น้อง
นี่ล่ะพี่น้อง เข้ามาก็บ่ผิดหวังตัวละเนาะ
<laughs> ผมเคยได้เนาะ ดอกกำลังขึ้นหน่อยๆ งามๆ เลยพี่น้องนั่น
เว้าน้ำตายายเกดมากแต่
แน่นอนเนาะ
<laughs> ขนาด
ดอกกำลังจุ่มๆ
ขา
เอาอีกดอกหนึ่ง
ออกในต้นใหม่เลย
แดงชี่แดงหน่อย เอาเบิ่งตายายเกดพี่น้อง
นั่น
นั่น ย่างแวบเดียวเด้อพี่น้องนี่ สีงามคัก เอาซอกหาทั่วดอนนี่ เทื่อฟลุกเทื่อหมานได้แกง บานเต็มทีเนาะตัวนี้
โอ้ย มันออกเข้าบ่ได้มาเด้
เอา ยังแกงได้อยู่ดอกพี่น้อง
ได้เห็ด
เมื่อก่อนนี่พากันขึ้นภูตามหาเห็ดบด กะหมานเห็ดบดดอกเฒ่าพี่น้อง ไปสองตา มื้อวานก็หยุดพัก มื้อนี้เข้าป่าอีกพี่น้อง เอาอีกดอกหนึ่ง
เขาเก็บรอบแรกน่ะมันงาม
รอบแรกมันเกิดบางหันงาม ช่วงเดือนกุมภาเนาะ
เออ
เอาพอเรื่อยไปตัดได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง
ได้ มื้อแน่ได้หมานกับ
หลักๆ ก็สิเป็นแดงชี่นี่แหละคือ
พวกหมู่ใหญ่ก็เป็นเด้เนาะ เฮ้ย
รุ่นแกงแซ่บตัวนี้
แม่น ข้าวพริกข้าวเกลือ รุ่นผู้เก็บ
เอานี่ดอกหนึ่ง เอาลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกด จนฮอดท้ายคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิหมานหน่อยหมานหลาย
หม่องใดมีก็มีแต่หม่องเป็นตะมีเด้
<laughs> หาเลาะไปเรื่อยๆ แล้ว ตามไม้ที่เคยได้ ตามไม้ที่มันเคยออกล่ะพี่น้อง ตามป่าชีหน่อย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
งามเนาะรุ่นนี่
ขางามเนาะ
ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย แกงหวานแต่เด้อ เอาหมานเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกอยู่เด้อพี่น้องปีนี้ เห็ดเกิดให้เก็บเกือบทั้งปีเลยพี่น้องปีนี้ เนื่องจากสภาพอากาศ มีฝนมาเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง ถึงบ่หนักก็ตกเรื่อยๆ ดอกงาม
สีสัน
มักสีเนาะ
สีงามขนาดพี่น้อง
รสชาติก็ดีได้เห็ดตัวนี้ แม่น พี่น้อง หวานดี ถ้ามันออกหลายมันออกทั่วเบิดได้แถวนี้ เอาอีกดอกหนึ่ง
นะ ปอไปเรื่อยๆ จังซี่มีสิทธิ์อยู่เด้นี่
นี่เกดส่งหมานอยู่มื้อนี้ เอาดอกหนึ่ง
ได้ค่อยหลีใบตอง
เอา หลักๆ ก็สิมีแต่ผึ้งแดงหน่อยแดงชี่เด้อพี่น้อง เอาอีกสองดอก
โอ้ย เห็ดป่านี่
ดอกหน่อยแฮงเนาะ
ดอกหน่อยแฮง
เห็ดแดงดอกหนึ่ง
เออ ติดทางเนาะ
เอาเปลี่ยนหมายเด้อพี่น้องบาดนี้ ออกจากป่าชีพี่น้อง มาเลาะตามป่ายางนา ตอนนี้ยายเกดพ้อผึ้งเขาเนาะ
ผึ้งเขา โอ้ย เจ้าของเพิ่นก็กิน
กิ้งกือเฝ้าอยู่
โอ้ย
ลุ้นนำกันพี่น้อง เลาะป่ายางนาบาดนี้
โอ้ย
โอ้ย ยายเกดฟ้าวแฮง
บ่
งามแฮง
เขี่ยหน่อยเดียวก็ผงดง
เอาคืออะไรเด้อพี่น้องบาดนี้ เลาะตามป่ายางนา ส่งเป็นตาหมานอยู่บาดนี้ ยางงาม ผึ้งเขาเด้อพี่น้องนี่
ผึ้งเขา ผึ้งเขาป่ายาง
ผึ้งเขาป่ายาง พ้ออีกบ่นั่น
อุ้ย พ้อแล้วเนาะ
อู้ ดอกงามแฮงพี่น้องแม่ สะออนดอกเห็ดพี่น้อง
สะออน สะออน มึงในเสื้อมันบุญ
เสื้อเดินเต็มเลยเนาะ ความชื้นเต็มที่พี่น้องตอนนี้ เบิ่งสภาพดิน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อุ้ย
บานแหละ แต่ยังโอเคอยู่
โอเคอยู่
เนาะ เป็นผึ้งเขาป่ายางเด้อพี่น้องบาดนี้ พี่น้อง พ้อแต่ดอกงามๆบาดนี้
มาแล้ว มาแล้ว
ผึ้งเขาป่ายาง ป๊าด
ไป
ตาแสบเนาะยายเกด
ตาแสบ
เบิ่งความชื้นในดินพี่น้อง ขุดเบิ่งยายเกด
พู้น
คาดว่าอีก 2-3 มื้อนี่เต็มที่อยู่เด้อพี่น้อง
เต็มที่ เพราะว่ามันเชื้อรามันขึ้นอยู่เต็มเป็นหยัง
เชื้อราเดินเต็มในพื้นดินละ เอา ลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนหมายลงตามป่ายางบาดนี้ พอลงมากับหมานอยู่พี่น้อง เจอเห็ดผึ้งเขาป่ายาง
อ๋อ เห็ดแดงป่ายาง
แดงป่ายางตัวนี้ มื้อสองมื้อที่ผ่านมาเนาะ ฟ้าฮ้องเนาะ มันตก แต่อยู่บ้านบ่แฮงพี่น้อง มาป่าปรากฏว่าแฮงฝน ความชื้นในดินเต็มที่เลยพี่น้องตอนนี้ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง อีกมื้อสองมื้อ คาดว่าบ่แน่คือกัน อาจสิมีถูกเห็ดเกิด ก็แล้วแต่สภาพอากาศนำล่ะพี่น้อง เอา มาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
บ้าตาแสบ
พ้อหมู่ใหญ่เด้เนาะ เบิ่งตาเบิ่งยายเกด
โอ้ย ตาก็ได้
เอา เริ่มได้อ๋อแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ แรกๆก็เป็นแดงชี แล้วก็เปลี่ยนหมายพี่น้องลงป่ายาง มาเจอผึ้งเขาป่ายางบาดนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เป็นไงที่พ้อ
อู้ มีแต่ดอกงามๆเนาะยายเกด
แม่น
พ้อหมู่ใหญ่เด้
มันต้องพ้อ
เอา บานเต็มที่พี่น้องดอกนี่
บานก็มี จูมก็มี
บานแต่โอเคอยู่
โอเคอยู่
เบิ่งเชื้อราเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเชื้อราเดินเต็มดินเลยตอนนี้ เป็นขาวๆอยู่พี่น้องนี่ เป็นเชื้อราเห็ด แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดหยังล่ะพี่น้องนี่ อุ้ย สองดอกนี่เนาะ เอาได้บ่ยายเกด
ได้
ยังโอเคบ่
โอเคอยู่
แม่นบ่
มันเป็นเชื้อบ่ โอ้ บ่ได้
ปล่อยเป็นเชื้อ เอาความลง สปอร์มันจังบ่ตาย
เอาตัวพี่ได้อยู่
เอาตัวนี้ ตัวนี้งามพี่น้องนี่ ตัวนี้แกงได้แล้วนี่
แกงได้ อุ้ย ขาพี่น้องเลย
งามคักเนาะ เอาส่งมันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อันหยังยายเกดคือฮ้องดังแท้ ดอกงามแฮงบ่ ผึ้งเขาป่ายาง แม่น อุ้ยเนาะ พี่น้อง พวกนี้เป็นตาสะออนแฮง
โอ้ย
เอาหมานแล้วบาดนี้
คักขนาดเลย ขาเป็นขาพี่น้อง
ขาเป็นขาเลย เบิ่งแน่พี่น้องดอกนี่ กระเปาะอยู่นี่
จูมเป็นจูม
ตาฮักเนาะ
ตัวทางหลังเฮี้ยงคักแฮง
ไปเบิ่งความอวบของดอกนั่นพี่น้อง ขาโคตรอลังการเลยพุ่น อุ้ย น้อยยายเกด <laughs> ป๊าด เบิ่งแน่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ที่เป็นเชื้อเห็ดตัวนี้ล่ะนี่
เชื้อเห็ดตัวนี้ล่ะเดินเต็มอยู่นี่ เป็นเชื้อราเดินเต็มดินเลยพี่น้องตอนนี้
ปกไว้เนาะ
ปกไว้ คาดว่ามื้อสองมื้อเกิดแท้แล้วพี่น้อง คาดว่า อุ้ย ดอกนี้ก็เป็นตาสะออนแฮงพี่น้องเบิ่งแน่
ขา อุ้ย พี่น้องเอ้ย ขาเป็นขา ดอกเป็นดอก
เอา เข้าท่าอะไรพี่น้อง เบิ่งเชื้อราเดินเต็มเลยเด้อพี่น้อง เป็นเชื้อราของเห็ดตัวนี้ล่ะพี่น้อง ที่เป็นขาวๆอยู่ รอลุ้นอีกมื้อสองมื้อพี่น้อง เรื่อยๆพี่น้อง
หลายแฮงเด้
หลายบ่ โอ้ย แม่นความยายเกดพี่น้อง เบิ่งแน่ มีแต่เห็ดพุ่น
คันบ่เฒ่าคักขนาดจังวะ
พุ่นแม่นเบิดเนาะน่ะเนาะ
แม่น
อู้ พุ่นดอกงามๆ สะออนแฮงพี่น้องเบิ่งแน่
โอ้ย
ผึ้งเขาป่ายางเด้อพี่น้อง อุ้ย น้อยยายเกด
อ่อนซ้อน
สะออนหลาย แม่นเบิดพี่น้องพี่ มีทั้งหนุ่มทั้งเฒ่า
เมื่อวานเนาะ
เออ ถ้ามาเมื่อวานพอดี เมื่อวานเมื่อยพี่น้อง พัก
พักผ่อน
พากันขึ้นเขาเมื่อก่อนนี่เมื่อยหลาย
เบิ่งแน่พี่ แต่เห็ดเด้นี่
มีแต่เห็ด เชื้อราเดินเต็มนี่ก็สิแม่นแล้วเนาะ
แม่น แม่น
เบิ่งแน่พี่น้อง
ของแท้ติล่ะ ได้แกงได้อยู่
อุ้ย แกงได้ แกงได้ เอาหมานเลยพี่น้อง เบิ่งแน่
อุ้ย
เต็มตายายเกดแท้บาด
ไปมันทั่วเด้อเว้ย
คือสิแม่นแต่หมานเห็ดตัวนี้แหละเนาะ บาดนี้
แม่น
เอ้า พี่ข้างหลังก็มีพี่น้อง สองดอกซ้อนกัน
เอื้อยกับน้องอยู่นำกัน กอดกันอยู่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้
เอ้า บ่แม่นว่ามื้อสองมื้อผ่านมาเบิ่งแต่แถบอื่นเพิ่นเก็บพี่น้อง อู้ ยายเกดเกือบเหยียบว่าหั่นน่ะ
อันนี้มัน
สุยปัดโลด บ่แล้วนั่น
โอ้ นี่บ่
เอ
ได้เนาะ
ย่างสุยปัดโลดเกือบ <laughs> เอ้า เบิ่งแน่พี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่พุ้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แกงได้อยู่เด้อจ้า
ยังแกงได้อยู่ ผึ้งเขาพี่น้อง ผึ้งเขา
พี่
เอ้า พี่ ดอกหนึ่งเนาะ
สอง
ว่ามันดอกเดียว
อีกตัวหนึ่ง โอ้ย หมานแล้ว
เอ้า พี่น้อง บ่น่าเชื่อเด้อพี่น้องว่าสิหมานมื้อนี้ พากันเสี่ยงมา
นอนบ่หลับบ่ได้มามื้อนี้
<laughs> พู้นนี่เกดดอกหนึ่งข้างหลังพู้น
แม่นสอง
สองบ่ อู้ นั่นดอกงามตัวนี้
มื้อนี้มันเถานี่
บ่ ดอกนี้งามแฮง
งาม
เอาเก็บเรื่อยๆ มันเรื่อยๆ แหละพี่น้องบาดนี้ มันสิเต็มตาแล้วบ่บาด
ว่าสิเต็ม
เบิ่งเด้อพี่น้อง มันเฒ่านี่ ยายเกดเอาถิ่ม
มัน
ปล่อยมันเป็นเชื้อ ตัวนั้นได้อยู่นะ อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ลากออก
นี่ มีแต่ดอกงามมึงเนี่ยนั่น
โอ้ แม่แล้วเบิ่งในโทรศัพท์
เอานี่ดอกหนึ่ง
เก็บมาก่อยในเด้อ กินบ่เป็น
คันพ่อเก็บมากินเด้อครับนี่ แกงแซ่บแซ่บนี่ เกิดตามฮ่มยางนานี่ล่ะพี่น้อง เป็นป่ายางนา มีหลากหลายเห็ดพี่น้อง หน้าพฤษภาหน้าเห็ดจริงๆ ก็มีฮอดละโงก สารพัดเห็ดล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเห็ดตับเต่า เห็ดกอป่ายาง เกิดเบิดพี่น้องตามป่ายางแถบนี้ เบิ่งตายายเกดพี่น้องบาดนี้
โอ้ย สุดยอด
เอ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง หลักๆ สิเป็นผึ้งข้าวป่ายางเด้อพี่น้อง ต้นคลิปเป็นผึ้งแดงชี แต่ว่าก็ได้บ่หลายปานใด มาฟลุกมาหมานผึ้งข้าวป่ายางพี่น้องบาดนี้ เอามาสองตาเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันว่าตานี่สิเต็มบ่
เต็ม
เต็มบ่
เต็ม
<laughs> คือกล้าเว้า
หม่องบ่แน่เด้
เนาะ สามดอกแนมไปว่ามันเห็ดแล้วยายเกดเลยพู้น พู้น อย่างงาม นั่น แม่นอีหลีตัวนั้น โอ้ย อย่างสวยเลย
มาเต็มตาอยู่ดอก ยังคือหลังแตก ถืกแดด
โดนแดด อันนี้ดอกหนึ่ง บานแต่บ่ทันเฒ่าดอกพี่น้อง
บ่ บ่
โอเคอยู่
ได้ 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 ได้
อ๋อ เต็มแถตายายเกด สองดอกนี่ยายเกดเฒ่าบ่เหรอ
บ่เฒ่าดอก
นี่ดอกนี่ ดอกนี่สิโอเคอยู่นี่
ตัวนี้ไว้เฮ็ดเสื้อ
ตัวนี้ปล่อยเป็นเชื้อ
ตัวนี้เฮาเอา เอามาตานั่นใส่ตาอีกตาหนึ่ง
อ๋อ สองตาเด้อพี่น้องบาดนี้ ลุ้นนำกันสิเต็มบ่
โอ้ย เสื้อมันหลายแฮะ
เสื้อหลายแฮง <coughs> พอเรื่อยๆ พี่น้อง
โอ้ย พุ่นสองดอกมันจน
ดอกน้อยแม่นบ่
เออ นั่น
เอาใส่พี่
หมานแล้ว หมานแล้ว
งามแฮงดอกนี่
สุดยอด
โอ้ย อยากรอทั่วๆ เด้น้อยยายเกด
แม่น
มันกว้าง มันไปบ่ทั่วดอกพี่น้อง พอฝนมาก็สารพัดเห็ดเลยพี่น้อง เห็ดหูหนูอย่างงามเลยนี่ ดอกงามๆพี่น้องกำลังจูมงามๆบ่
เห็นแตะวุ้น
<laughs> เล่งคนละดอกเนาะ
แม่น
เอ้ายายเกดเล่งว่าใส่ดอกนี่
เล่งใส่ดอกนี่แล้ววังหันสองดอกของกัน
สองบ่
สองอัน
โอ้อยู่ใต้ดอกหนึ่ง
เออ
เอาส่งหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่ผิดหวังเนาะมื้อนี้เนาะ
ผิดหวัง
จูมงามๆพี่น้อง
งามอีหลีจูม นะจูมใส่ตานี่
เอาจูมงามๆพี่น้อง
จูมเป็นจูมขาเป็นขา
งามคักเนาะ
เอ้ย
อีกดอกหนึง
โอ้ยใบตองมันอันนี้ขาแม่
ขายาว <laughs> ขาอาดลาดเลย
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยอ่างเนี่ย
งามคัก อ่ะกลับมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง มาลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องดอกยางงามเลย
ดอกงามเนาะกำลังออกบ่
เดี๋ยวจะคล้องตาได้เนาะรุ่นนี้
แมน
งามอีหลีพี่น้อง นี่ใช่เกดดอกหนึ่งแม่นบ่ เท่าบ่ นี่เด้
เดี๋ยวขอจับดูก่อนโอ้ยไม่เท่า
ยังหนุ่มเนาะ
มันนุ่มก็ผู้เก็บอยู่
โอ้ยังโอเคอยู่ ดอกหนึ่งพี่น้อง
กำลังเห็นดอกหนึ่ง
หมานแต่ผึ่งเขาเนาะมันนี้เนาะ
แมน
ผึ่งแดงผึ่งแดงหมานไปนิดหนึ่ง ไม่เคยออกเบิดตัวแถวนี่อีกดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง
อืม
คนละห่มคนละสีเนาะ
แมน
ตัวนี้ออกเหลืองออกขาวสองดอกบ่
โอ้
เอาส่งหมานอยู่พี่น้อง หลักๆก็สิเป็นผึ่งเขาเด้อพี่น้อง
นี่จะเผิงเขาเด้อจ้ามื้อนี้
ผึ่งเขาปลาย่างดอกงามๆ
เฮ้ย
อุ้ยขาเนาะ
เสียดายเด้มื้ออื่นติดธุระ
<laughs> มือเฮือพอดีละ
เฮ
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
้ยพี่น้องเอ้ย
จูมงามๆเลยพุ่น
เอา
ขาขาวจั่วเลยเนาะยายเกด
แมนเอาไว้ก่อนจุ่ม
แกงเด้
หน่อยแห้งเอาไว้ก่อน
เอารุ่นกันไปเรื่อยๆพี่น้องกะถือว่าหมานอยู่พอเรื่อยอยู่ หลักๆก็สิเป็นผึ่งเขาปลาย่างเด้อพี่น้องส่วนเห็ดอื่นบ่ทันเห็น แม่นบ่
แม่นละเนาะคันแนวนี่เขาเอิ้นเฮ็ดแล้วนี่
แม่นเนาะ <laughs> โอ้ยเห็ดอีหลี
<laughs> เฮ็ดอีหลี
เออนั่นดอกหนึงแม่นบ่
แม่น โอ้เนาะ ต้องคอยหาอีหลีเด้ค่อยสิเห็น
มันอยู่ใต้ใบตองสีกับกลมกลืนกับใบตอง ไปเร็วบ่เห็น พี่น้องหลังจากเลาะตามห่มที่เคยได้เคยหมานตามป่าย่างหน้าล่ะพี่น้อง ก็จนเกือบทั่วละตอนนี้ก็อยู่5 โมงเศษๆพี่น้องอากาศก็เริ่มร้อนละ ก็ได้กระหมานอยู่ห่มสองห่มพี่น้อง หลังจากนั้นยายเกดก็ย่างจนทั่วแล้วก็บ่มีพี่น้อง มันก็เป็นคือฝนล่ะพี่น้องฝนตก
ตกหมอง
บางหม่องก็หนักเนาะยายเกด
แม่น
บางหม่องก็จนเปียกเต็มที่บางหม่องยังแห้งพี่น้อง มันก็เลยเกิดบางห่ม มาเบิ่งยอดเห็ดที่ได้ที่หมานพี่น้องบาดนี้ <coughs> เป็นผึ้งเขาล้วนๆเด้อพี่น้องพุ่น
ผึ้งแดงหน่อยหนึ่ง
ผึ้งแดงมีนิดนึงต้นคลิปพุ่นละพี่น้องอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นก็หมานตั้งแต่ไอ้ผึ้งเขาล้วนๆพี่น้องผึ้งเขาปลาย่างดอกงามๆยายเกดว่าสิเอาให้มันเต็มสองตา
ไปบ่รอด
<laughs> ไปบ่รอดพี่น้อง บ่เต็มเอาก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมันเป็นเห็ดแรง เห็ดเดือนมีนาคม วันที่29พะยายเกด
29
29มีนาปี65ยอดเห็ดที่ได้ที่มันก็อลังการเติบอยู่พี่น้อง เอาหลังจากนี้ก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้านนี้ รอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่มือใหม่พุ่นละพี่น้องว่าสิเป็นการเข้าป่าหาอยู่หากินแนวใด แต่คาดว่ามื้อสองมื้อนี่บ่แน่เนาะยายเกด
อู้ออกค่ะ
อาจสิเกิดหลายอยู่พี่น้องอาจสิมีหลากเห็ด ก็เป็นการคาดการณ์ละพี่น้อง เพราะก็แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าสภาพอากาศให้มันก็เกิดให้เก็บเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม รอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้องมือใหม่ผุนละ มื้อนี้คือสิไปต่อบ่ไหวฮ้อนคักเนาะยายเกด
ฮ้อนฮ้อนเอ้า
<laughs> เอาลาพี่ลาน้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
เอาพักผ่อนเอาแห้งไว้พี่น้องยังรุ่นมือใหม่ ไปต่อบ่ไหวอากาศฮ้อนหลายเดือนมีนา เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับ